เพราะเราจะมาคิดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วมองแต่เรื่องที่เราทำกันมาอย่างเดียวไม่พอต้องเห็นโลกทั้งใบเห็นกระแสของสังคมไทยแล้ว เห็นความพยายามที่เราจะเผชิญ เพราะอะไรล่ะ เพราะหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ เมื่อไม่ถึงเวลาของมันมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่ปิ๊งนึกออกไหมมีคนหลายคนเขาเรียกว่าเป็นผู้ เกิดก่อนการคือมองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แต่พูดไปตอนนั้นไม่มีใครสนใจแต่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเลิกไปแล้วคนก็มานึกอ้อ มันเป็นอย่างนี้เอง มันมีอยู่เรื่องแบบนี้ ประวัติศาสตร์ของโลกมันมีอยู่จริง นะครับ แม้กระทั่งสิ่งที่ เป็นพระราชดำรัสของในหลวงก็ดีเนี่ยอย่าลืมนะครับสำหรับผม คำบางคำเนี่ยมันใช้บางกาลเทศะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย แต่เนื้อแท้ของมันเราต้องจับมันให้มั่นซึ่งเราจะคุยกันทีหลัง สำหรับผมเนี่ย ผมบอกว่าในหลวงท่านพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ในท่านอย่าลืมนะครับตอนที่ในหลวงตรัสเรื่องนี้ เรากำลังอยู่ในยุคของอะไรครับตอนนั้น ฟองสบู่จริงไหมครับในยุคฟองสบู่นั่นกระแสโลกท่านอย่าลืมนะครับยุคฟองสบู่ของประเทศไทย มันก็ในช่วงของป๋าเปรมใช่ไหม หรือหลังป๋าเปรมนิดหน่อย เพราะในช่วงของป๋าเปรมเป็นช่วงที่ เป็นช่วงของยุคนิกจำได้ไหมครับ ยุคนิกใช่ไหมตอนนี้ไม่มีใครพูดแล้วแต่ตอนนั้นจำได้ไหมมันประมาณปี 2522 ถึง 2530 จำได้ไหมครับ ยุคนิก NIC S นิกก็คือนรก is coming แต่ไม่มีใครเห็นว่านรก is coming <laughs> นิกเราจะเป็นเสือตัวที่ 5 จำได้ไหมตอนนั้นกระแสมาแรงมาก อย่าลืมนะครับเราลองคิดต่อในยุคนั้นปี 2522 ประมาณป๋าเปรมขึ้นถ้านับเป็นปีคศ ถ้านับเป็นปีคศก็คงประมาณปีคศ 1979 ปีคศ 1979 มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในระดับโลก ตอนนั้นมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ได้ขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของอังกฤษนางสิงห์เหล็ก แล้วก็ในอเมริกาก็มีประธานาธิบดีชื่อโรนัลด์ เรแกน ญี่ปุ่นก็มีนายกรัฐมนตรีชื่อนากาโซเน่เยอรมันก็มีนายกรัฐมนตรีชื่อเฮลมุต โคลคนทั้งหมดนี้เป็นคนที่อยู่ในสายของ อนุรักษ์นิยมและทุนตัวแทนของทุนนิยมใหญ่มาร์กาเร็ต แทชเชอร์นี่ตัดหมดโครงการช่วยเหลือผู้จนคนยากไร้ที่พรรคเลเบอร์พรรคแรงงานให้ไว้ตัดหมด คนไหนมันขี้เกียจให้มันตายไปไม่ต้องไปช่วยเหลือมันรัฐสวัสดิการถูกตัดเยอะแยะมากเลยในอังกฤษถ้าใครจำได้ ของ เรแกนก็หลังจากประธานาธิบดีคาร์เตอร์ถ้าใครทราบท่านจะเป็นคนซึ่งถ่อมตัวนะครับแล้วก็เป็นคนซึ่งว่าจริงแล้วท่านเดินแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเหมือนกัน นิสัยน่ารักเมื่อไม่นานมานี้เมื่อปีที่แล้วยังไปทำเรื่องอะไรครับ ฮาบิทัตไปร่วมสร้างบ้านกันอยู่ที่เชียงใหม่เลยไปเที่ยวสร้างบ้านอะไรเป็นประธานาธิบดีซึ่งติดดินมากนะครับแล้วก็แต่ไม่มีเสน่ห์แห้งแล้งทางการเมือง ไม่มีเสน่ห์เหมือนเรแกน นะครับเป็นนโยบายซึ่ง ให้ความเป็นธรรมกับคนไม่สนับสนุนทุนใหญ่ไม่สนับสนุนระบบทุนนิยมแต่พอเรแกนมาเรแกนหนุนการตลาดเต็มที่ นาโกโซเน่เฮลมุตโคลก็ดีมันไปกระแสของทุนนิยมตอนนั้นมันจึงมีเป็นช่วงของที่ Wall Street กำลังเฟื่องฟู นะครับ Greed is good โลภมันดี จำได้ไหม ช่วงนี้เห็นไหมฮะมันกระแสเราจะเห็นว่าความโลภเป็นสิ่งที่ดีโอ้โหแข่งกันใหญ่แข่งกันโลภแข่งกันรวยประเทศไทยเป็นนิกทั้งหลายนะลืมกันเต็มที่ ทั้งที่มีหลายคนเตือนระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะไม่มีใครเชื่อ ตอนนั้นท่านจำได้ไหมครับว่าการเกิดขึ้นของอสังหาริมทรัพย์การรวยการปั่นหุ้นการโอ้โหจับจ่ายใช้สอยมันเต็มที่เลยชนชั้นกลางขึ้นพรวดพรวดพรวด นะครับผมคิดว่าในหลวงท่านก็ทรงมองเห็นและท่านก็ เคยกล่าวเตือนไว้ผมไม่จำไม่ได้ว่าปีไหนแต่ไม่มีใครฟัง และเมื่อฟองสบู่ระเบิดโป้งเข้าน่ะนั่นแหละคนถึงสนใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เห็นไหมฮะเพราะสิ่งที่ท่านย้ำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้คนไทยรู้จักประมงรู้จักประมาณภายใต้ บริบทกาลเวลาหนึ่ง ย้ำหนักเป็นพิเศษแก่นมันเหมือนเดิมแต่ภาษาที่ใช้มันเป็นเช่นนั้นนึกออกไหมครับ นะเพราะเวลาเรายึดอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งต้องเห็นบริบทเห็นการใช้ภาษาว่าบางเรื่องทำไมต้องย้ำตรงนี้ เพื่อให้คนมันได้ตระหนักขึ้นแต่แก่นของมันอาจจะสามารถ มีภาษาอื่นก็ได้ นะฮะเพราะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยสามารถตีความได้หลายมิติเอาจริงเขาแล้ว นะ สมมติถ้าเราลองคิดดู ผมถามพวกเราว่า ในต่างประเทศเนี่ยมีประเทศใดบ้าง ที่เดินแนวทางคล้ายๆกับเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่ใช่ ได้ใช้คำนี้อาจจะใช้คำอื่นเช่น sustainable development ใช่ไหมครับเหมือนอย่างในหนังสือเล่มนี้ก็บอกเศรษฐกิจพอเพียงเพราะท้ายที่สุดเป็นหนังสือที่ทำมาเนี่ยที่เขียนโดย ดร.จิรายุก็ดีดร.เปียก็ดีเนี่ยก็ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของอะไรครับ sustainable development การพัฒนาที่ยั่งยืนใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะเรียกพัฒนาเชิงคุณภาพก็ได้เพราะไม่ได้เน้นปริมาณ แต่เน้นเรื่องการคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมคำนึงเรื่องความเป็นมนุษย์คำนึงเรื่องสังคมคำนึงเรื่อง อะไรครับหัวใจของคนนะไม่ได้คำนึงเรื่องกลไกตลาดอย่างเดียว ลองมองกวาดตาไปทั่วโลกสิ ประเทศอย่าง สวีเดน ประเทศหนังนอร์เวย์ประเทศอย่างเดนมาร์กประเทศอย่างฟินแลนด์ประเทศอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย นะ หรือประเทศอย่างออสเตรียซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ทำไมเขา ไม่เสียหายเท่าไหร่ เขาเดินแบบนี้หรือเปล่าแต่เขาอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่ง นะอันนี้ลองพิจารณาดูนะครับ อย่างไรก็ตามที่ผมเอ่ยขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ท่านเนี่ยมอง ทะลุเกินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่ให้เห็นแก่นของปัญหา เห็นแก่นของทิศทางของกระแสนี้นะครับ เมื่อผนวกกับสิ่งที่ท่านเขียนขึ้นมาแนวโน้มของโลกซึ่งเป็นทั้งกระแสใหญ่และแนวโน้มของสังคมไทย นะครับ ผมอยากให้ท่านได้ลองหันมาคุยกัน แนวโน้มของโลกและแนวโน้มของสังคมไทยมีทั้งสิ่งที่คุกคามท้าทาย และอาจจะเป็นแนวโน้มที่เป็นโอกาส ให้ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านเนี่ย นะครับ สามารถ เข้าไป รับมือกับมันได้
มันเป็นปัญหาจากองค์กรข้างเคียง หรือองค์กรที่อยู่เบื้องบนเรา องค์กรข้างเคียงคือโรงเรียนหรือสถานศึกษา นะฮะ องค์กรที่อยู่บนเราก็ระดับบนเราขึ้นไปอาจจะเป็นสำนักงานเขตสบทสบทอะไรพวกนี้นะ ทีนี้องค์กรข้างเคียงเหล่านี้เนี่ยนะบางหน่วยงานหรือบางองค์กรหรือแม้แต่ผู้บริหารบางองค์กรเนี่ยอาจจะเป็นปัจเจกชนก็ได้ คล้ายๆว่าให้ความสำคัญน้อย ให้ความสำคัญน้อย ในการที่จะส่งเสริมแนวคิดในเรื่องนี้
เรามองในแง่ของสื่อต่างๆที่มันส่งถึงเด็กโดยตรงเด็กจะได้รับสื่อไม่ว่าจะทางทีวีทางอะไรแบบนี้นะ กระแสนิยมของเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติบ้างอะไรบ้างการแต่งกายเรื่องเพศสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างเลยเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วสื่อต่างๆเนี่ยมันมีผลเพราะสื่อมันมีเยอะ ขณะที่เราอาจจะตัวครูเองจะอาจจะมีแค่ช่องทางแบบนี้นะแต่สิ่งที่เด็กรับจากอื่นๆนะมันจะมากมาย ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ท้าทายว่าเราจะทำอย่างไร แล้วเราสามารถเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถสร้างเด็กให้เขาคิดได้ที่โรงเรียนเราใช้คำว่าติดอาวุธทางปัญญาให้กับเขาถ้าเขาได้อาวุธติดตัวของเขาไปตรงเนี้ย เราก็มองว่า เขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ สื่อต่างๆที่เข้ามาเขาก็จะเป็นคนที่ รู้จักคิด
ผมเห็นภาพว่าในการขับเคลื่อนที่เป็นอยู่ ที่เราเห็นจากการที่เราร่วมกันแล้วก็ระดมคิดออกมาเนี่ยครับ ผมเห็นความแตกต่างอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกผมเห็นช่องว่าง ของการขับเคลื่อน ระหว่างภาคการศึกษากับภาคอื่น
อืมภาคอื่น
อย่างเช่นภาคเกษตรภาค
ภาค
มหาดไทยภาคท้องถิ่นเนี่ย
อืมอืม
เขาขับเคลื่อนอีกแบบหนึ่งนะแต่เป้าหมายต่างกัน
อืม อืม
แต่ว่าภาคการศึกษาเนี่ยเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมักจะเกิดช่องว่างและเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม
นะเพราะว่าเดี๋ยว ชุมชนว่าอย่างโรงเรียนว่าอย่าง
อืม
เป้าหมายมันช่องว่างนี้มันห่างกันมากนะครับ
อืม
นะซึ่ง ผมยังเข้าใจว่า จริงๆแล้ว ในภาคปกติที่เขาขับเคลื่อนกันอยู่ในส่วนของท้องถิ่นนะเขาก็ขับเคลื่อนในบริบทของเขา
อืม ครับ
แต่ในภาคการศึกษาเนี่ยเราขับเคลื่อนกับเด็กกับคน เราเป็นคนสร้างคนอ่ะ เพราะฉะนั้นสร้างคนเราควรจะหาเป้าหมายให้ชัดเจนว่าภาคการศึกษาเราจะขับเคลื่อนยังไง
อืม
นะครับซึ่งจากการวิเคราะห์ที่เราวิเคราะห์มาภาคเช้าเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วปัญหาอยู่เนี่ยมันก็คือสี่มิติ
อืม
ที่ได้วางแผนกันไว้นั่นแหละนะครับมิติเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมถ้าคิดดูดีๆนะครับ แต่ว่า เราจะทำยังไงให้เด็กมีเครื่องมือ ที่จะไปพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งเหล่านี้ มีก็คุยกับอาจารย์แลกเปลี่ยนกันสองท่านเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยบางอย่างมันเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมหาภาพอะซึ่งเราแก้ไขไม่ได้อะเราต้องยอมรับมันอะแต่เราจะสร้างเด็กให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไง
อืม อืม
เราจะจัดกิจกรรมจะสร้างวิธีคิดให้เด็กเขามีความเข้มแข็ง มีแนวทางยังไงที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเป็นสุข
อืม
นะครับประเด็นที่มองเป็นลักษณะนี้ครับช่องว่างอย่างนี้